สวัสดีครับ พบกัน เช่นเคยนะครับ ผมหมอนัทฮะวันนี้เราก็มาเปลี่ยนสไตล์กันหน่อยนะฮะในเรื่องของการทำนายนะฮะ ผู้ที่เกิดปีมะเส็งนะครับ ในเหตุการณ์ช่วงนี้นะครับแล้วก็ในบทสรุปเนี่ยในรอบปีนี้มีอะไรที่เราต้องเผชิญบ้างแล้วจะมีเรื่องดีๆนะฮะหรือเรื่องอะไรที่ต้องเราระมัดระวังด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ อ่ะมาก่อนอื่นขอบคุณทุกท่านนะครับ ผมสับให้ก่อนนะครับผม หลายท่านก็ทราบอยู่แล้วนะครับว่าในเรื่องการทำนายไพ่ยิปซีนะครับ การทำนายไพ่ยิปซีก็จะมีในเรื่องรูปแบบหลากหลายนะครับ แต่ผมจะหยิบโดยหลักพื้นฐานก็คือ10ใบเขาเรียกการทำนายแบบ Celtic Cross นะครับผม แป๊บหนึ่งนะครับ3 4 5 6 7 8 9 10 มาดูกันหน่อยนะครับว่าเป็นยังไงนะฮะผู้ที่เกิดปีมะเส็ง ของคุณนะครับ เรามาดูภาพรวมนะกับสถานการณ์ปัจจุบันนี้นะครับว่ามีอะไรที่ผ่านมาและก็อยู่ในช่วงขณะนี้ด้วยนะครับ แล้วผมจะดูตามหน้าไพ่แล้วพูดไปเลยนะครับผมมาดูนะครับ ไพ่ Magician นะครับ Magician นี่แหมบางท่านอาจจะแบบหมอดูเปรียบเทียบหมอดูนะฮะไพ่ใบนี้ช่วงนี้กำลังศึกษาค้นคว้าเรียนรู้อะไรบางอย่างนะฮะเป็นคนค่อนข้างที่จะเรียกว่า คิดอ่านค่อนข้างไวนะหัวสมอง รวดเร็วนะครับ Magician หรือเป็นนักพูดก็ได้นะครับตรงนี้ นักพูดนะฮะตรงนี้ของตัวท่านหนึ่งตำแหน่งแล้วนะครับปีมะเส็ง แล้วก็มีไพ่คิงนะฮะคิงไม้ไม้เท้า บ่งบอกว่าจะต้องมีเรื่องธุรกิจหรืออะไรบางอย่างที่ตัวท่านกำลังคิดนะฮะหรือกำลังจะลงมือทำอยู่นะครับไพ่ใบนี้ของตัวท่าน แล้วก็มีไพ่ เดอะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่สังฆราชนะครับเป็นไพ่พระอย่างนี้เป็นต้นนะฮะเดี๋ยวผมขอเช็คก่อนนะแป๊บหนึ่งนะฮะ เราต้องอ่านหน้าไพ่ กับหลายๆใบนะครับ สังเกตว่าจะเป็นไพ่ผู้ใหญ่ทั้งนั้นเลยนะครับและก็เป็นไพ่การงานทั้งนั้นเลยของคุณนะครับ แล้วก็มีไพ่คิงครับนะฮะ ควีนครับด้วยนะครับแล้วก็มีไพ่เดอะสตาร์เดี๋ยวผมเปิดให้ครบก่อนนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ ของคุณนะครับ แม่ จากที่ไพ่เปิดมานะครับจะมีทั้ง Devil ด้วยนะครับ แล้วก็ ไพ่เก้าถ้วยนะฮะไพ่ The Star ก็มีนะครับ ข้อดีนะครับผมบอกได้ก่อนว่าในเรื่องธุรกิจนะโอเคแน่นอนนะฮะช่วงนี้ของคุณเรื่องธุรกิจแน่นอนนะครับ Devil ใกล้กับเก้าถ้วยด้วยนะฮะมันระวังในเรื่องความสัมพันธ์กับเรื่องความรักที่เข้ามาในชีวิตของตัวคุณนะครับ มาระวังควบคุมตรงนี้ให้ดีหน่อยนะครับในเรื่องการสัมพันธ์ในเรื่องความรักอะไรอย่างไรก็แล้วแต่นะอันนี้ผมปิดไว้เพราะว่าบางทีหาว่าเดี๋ยวนี้สื่อเขาบอกว่าเป็นรูปที่ไม่ดีนะฮะเป็นรูปอนาจารอะไร <laughs> ผมก็ไม่ทราบนะ <laughs> รูปอนาจารสมัยนี้เข้าเว็บไปค้นหานี่เยอะกว่าเดิมนะฮะ ภาพรวมเนี่ยผมบอกก่อนนะหนึ่งธุรกิจการงานที่เกิดขึ้นนะครับของตัวคุณแน่นอนนะครับแล้วก็ ท่านกำลังจะตัดสินใจในเรื่องอะไรเรื่องที่ทางหรือที่อยู่นะครับในชีวิตของตัวท่านด้วยเพราะไพ่ The Star เนี่ยมีความหมายแล้วนะครับที่เกิดขึ้นแล้วก็ไพ่ดาบเนี่ยจะมีไพ่ทั้งอยู่ข้างหน้าของคุณและก็อยู่ตำแหน่งนี้นะฮะ หนึ่งก็คือในเรื่องที่อยู่บางท่านเนี่ยกำลังบอกว่า มีเรื่องใช้จ่ายความรับผิดชอบบางทีมันมีภาระตรงนี้ก็ทำให้ความตึงเครียดที่มีผลกับตัวคุณอยู่นะฮะแต่ไพ่อีกใบหนึ่งเนี่ยที่รอบล้อมคุณนะครับก็คือในเรื่องของ ผู้ใหญ่คิงควีนอะไรอย่างเงี้ยรอบๆตัวคุณนะฮะเปรียบเทียบแบบผู้ใหญ่ค่อนข้างดีหรือสนับสนุนให้กับคุณเนี่ยโอเคเห็นผลนะฮะเรื่องอย่างนี้โอเคได้เลยนะครับของคุณนะฮะแต่ปัจจัยอีกปัจจัยหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะสำคัญอีก2ใบนี้นะครับก็คือในเรื่องของ ในเรื่องความรัก Devil เห็นไหมฮะ Devil เนี่ย เปรียบเทียบไพ่ปีศาจหรือตีความหมายว่าทำอะไรที่จะแบบว่าเทาๆอย่างนี้เป็นต้นได้เหมือนกันนะฮะสอดคล้องทั้งสองอย่างหนึ่งในเรื่องเชิงความรักที่เข้ามาเกี่ยวหรือในเรื่องของธุรกิจที่เข้ามายุ่งเกี่ยวกันก็ได้เช่นกันนะครับตรงนี้นะครับผมแต่ก็มาระวังหน่อยนะครับว่าทำอะไรร่วมกันเนี่ยก็ศึกษาดีๆเพราะว่าจะ เรียกว่ามี Devil เข้ามาแทรกแซงนะครับ ของท่านปีมะเส็ง นะครับผมตรงนี้ อะไรยังไงซะคุณก็มีความ magician เฉลียวฉลาดนะฮะก็คิดรวดเร็วทันใจและการตัดสินใจค่อนข้างที่จะเฉียบขาดด้วยนะฮะของตัวคุณตรงนี้นี่คือสถานการณ์ของคุณนะครับเดี๋ยวจะมาดูนะฮะเป็นยังไงนะฮะหลังจากนี้นะครับถือว่าไม่มีอะไรไพ่ออกมาไม่ค่อยรุนแรงนะครับของคุณจากไพ่ชุดเมื่อกี้นี่แหละนะครับ และผมจะสับไพ่เหมือนเดิมแล้วผมจะหยิบทั้งหมด18ใบนะครับแล้วก็จะมาสอดคล้องกับชุดเมื่อกี้ด้วยนะครับสับไพ่ก่อนนะครับผม โอเคครับมาดูกันต่อนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ช่วงนี้หลังจากนี้จะดีขึ้นหรือมีอะไรที่เราต้องเผชิญบ้างนะครับผู้ที่เกิดปีมะเส็ง ไพ่สี่ไม้เท้าเกิดขึ้นแล้วนะฮะก็หมายความว่าความสำเร็จนะฮะความสำเร็จบางอย่างที่ได้ผ่านมาแล้วนะฮะอย่างที่ผมบอกจากไพ่ชุดเมื่อกี้เนี่ยเกี่ยวเรื่องที่ทางก็ได้หรือที่อยู่ในเรื่องงานการก็ได้นะฮะหรือท่านกำลังดำเนินเรื่องที่ทางหรืออะไรบางอย่างที่เกิดความสำเร็จนะครับไพ่ใบนี้ออกมาก่อนนะครับ นะฮะ แล้วก็มีไพ่9เหรียญด้วยนะฮะก็จะเป็นเรื่อง รายได้หรือเงินในช่วงนี้ของคุณด้วยนะฮะ นี่ผู้เกิดปีมะเส็งนะครับ ไพ่ดาบเกิดขึ้นมาแล้วนะฮะ1ใบอันนี้จะต้องเกิดขึ้นจากไพ่ชุดเมื่อกี้ที่เหตุการณ์นะฮะแต่จะต้องดูก่อนว่ามีอะไรที่สอดคล้องบ้างนะครับ เห็นแล้วนะครับว่าเป็นยังไงนะฮะนี่ ก็พูดง่ายๆเลยนะครับว่าในเรื่องความรักเนี่ยถึงคราวจะต้องสิ้นสุดกันนะครับไพ่2ใบนี้ สืบเนื่องจากชุดเมื่อกี้ด้วยนะฮะในเรื่องที่แบบว่าถ้าเรื่องความรักหรือการที่เข้ามาในช่วงนี้มันเหมือนกับว่าพัวพันนะฮะอีลุงตุงนังกันนะครับและสามารถไปกันไม่ได้อย่างนี้เป็นต้นด้วยเกิดขึ้นนะฮะแต่ในเรื่องงานการและธุรกิจนี่เห็นแล้วกลับมาอีกด้านหนึ่งนะครับมาดูกันต่อนะครับภาพรวมเราจะเปิดมานะครับ เรามีไพ่ นะครับ10นะครับเดี๋ยวผมขอเปิดก่อนนะครับ ให้ครบก่อนนะครับผมแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค คุณได้เกิดปัญหาความรักไปแต่ว่าคุณก็ไม่ใช่ว่าไม่หมดรักนะฮะไม่หมดรักหมายถึงว่าเรื่องความรักก็ต้องมีเข้ามายุ่งเกี่ยวเหมือนกันนะครับ ผู้ที่เกิดปีมะเส็งนะครับช่วงนี้นะครับหลังจากจบสิ้นไปเนี่ยเหตุนี้คือประเด็นหนึ่งแล้วล่ะหนึ่งเรื่องนะฮะ แต่ถ้าเกิดใครตอนนี้เนี่ยกำลังอยู่ในช่วงคบหาดูใจจากช่วงนี้ไปนะครับผมบอกไว้ก่อนนะจะมีเรื่องความรักเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็เกณฑ์ที่จะบอกว่าตกลงปรงใจในเรื่องความสำเร็จอะไรเนี่ยมีผลแน่นอนนั่นหมายความที่ผ่านมากับเรื่องความรักเนี่ยไม่โอและไม่โอหลังจากนี้จะมีผลค่อนข้างที่จะกลับมาดีกับคุณในเรื่องความรักหนึ่งเรื่องนะครับและการเริ่มต้นชีวิตอะไรอย่างนี้เป็นใหม่ๆอย่างเงี้ยตัวตาชะตาเนี่ยมีผลแน่นอนนะครับในเรื่องของงานการที่เกิดขึ้นนะฮะไพ่งานกับไพ่ความรักจะใกล้ขึ้นใกล้กันมากนะฮะถ้วยนะฮะแล้วก็ถ้วยแล้วก็ดาบนะแต่เรื่องไพ่งานนี่จะขึ้น1 2 3 4ทั้งตัวท่านนะครับผมสิ่งหนึ่งที่เราจะมีผลในเรื่องของการงานก็มาเรื่องความขัดแย้งนะครับในเรื่องถ้าเกิดท่านมีลูกน้องบริวารอะไรก็ไม่ค่อยเชื่อฟังเรื่องความขัดแย้งของตัวท่านได้นะฮะในส่วนหนึ่งความหมายนะครับของตัวท่านแล้วก็เรื่องเงินทองที่เรียกว่าได้มาจะใช้จ่ายออกไปนะมีเรื่องใช้จ่ายแน่นอนนะครับของตัวท่านและใครบุคคลอื่นที่เราอยู่ในครอบครัวอาจจะต้อง รับผิดชอบหรือมีเรื่องค่าใช้จ่ายตรงนี้กับตัวเจ้าตาเช่นนั้นเหมือนกันนะครับตรงนี้เลยแต่โดยหลักแล้วผู้ที่เกิดปีมะเส็งสำหรับท่านที่มีครอบครัวช่วงนี้ก็เรียกว่าทุ่มเทนะครับทุ่มเทกับภายในครอบครัวเพราะไพ่10ถ้วยเห็นนะครับกับไพ่1ถ้วยนะครับของคุณทั้งนี้ทั้งนั้นหมดเลยนะครับ แต่โทนอย่างนี้มองมุมกลับกันได้นะครับว่าถ้าเรื่องความรักนี่จบสิ้นไปและบางทีเนี่ยคุณจะ อยู่ร่วมใครนะฮะกับเรื่องความรัก คุณนี่ค่อนข้างเหมือนมีเสน่ห์หรือเปล่าไม่ทราบนะมีคนมาชมมาชอบคุณนะประมาณนี้นะครับ พอไพ่ออกมาโทนแบบว่า ความรัก นะฮะแต่ที่ผ่านมาไม่ดีแล้วนะฮะแต่ตอนนี้คนที่มาชมมาชอบคุณเนี่ยเหมือนว่าคุณได้รู้ว่าคุณได้โสดไหมเนี่ยประเด็นหนึ่งด้วยนะฮะทำให้คนที่เข้ามาในชีวิตคุณมีอีกนะครับตรงนี้เลยนะฮะ แต่มองมันยังไม่ได้เห็นในเรื่องที่เรียกว่า <coughs> ในรอบที่แบบจับเงินเต็มๆแต่ถามว่าคุณโอเคแน่นอน เพราะว่าไพ่9เหรียญเนี่ยอยู่ทับตัวคุณแล้วล่ะนะฮะในเรื่องความเป็นอยู่หรือรายได้ตรงนี้ที่ดีนะครับ โทนอย่างนี้ถ้าเป็นเรื่องครอบครัวเนี่ยหลังจากนี้จะดีขึ้นนะครับของคุณแต่เรื่องปัญหาที่เกิดไปแล้วนะฮะสองใบนี้นะครับและเรื่องงานที่คุณแบบว่ารอติดต่อจะได้ไหมอะไรยังไงมีผลที่เห็นแล้วนะครับมีผลที่ต้องเข้ามาที่ดีขึ้นของตัวคุณแน่นอนนะครับ ตรงนี้เลยที่ผ่านมาคุณแบบอึดอัดมากนะฮะในเรื่องที่แบบว่าอยู่ตรงนี้แล้วยังไม่ได้ดีขึ้นเหมือนว่าคุณได้แบบว่า รอเวลาที่มันสุขเต็มที่แล้วถึงได้ไปนะฮะเพราะไพ่หนึ่งดาบเกิดขึ้นเหมือนกันนะครับผมตรงนี้กับผู้ที่เกิดปีมะเส็งนะฮะ ก็สรุป ง่ายๆคือที่ผ่านมาความรักเนี่ยไม่โอเคละแต่ถ้าเกิดคุณโสดเนี่ยหลังจากนี้ในเรื่องความรักเนี่ยมีผลเข้ามาในชีวิตคุณแน่นอนในรอบนี้นะครับแล้วก็เรื่องงานที่คุณกำลัง คาดหวังอยู่ก็มีผลที่ประสบความสำเร็จให้กับคุณแน่นอนนะครับแล้วก็สิ่งที่คุณลองมองเรื่องที่ทางหรือที่อยู่เนี่ยหรือทำดำเนินเรื่องอยู่เนี่ยก็มีผลอยู่เช่นกันนะครับผม ให้กับผู้ที่เกิดปีมะเส็งนะครับในภาพรวมสรุป สิ้นปี 63 นะครับ โอเคก็ขอให้ฟันฝ่าไปได้นะแต่เรื่องความรักนี่แหละต้องวิตกกันหน่อยนะครับผมวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ